มีบางความกดดันบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเราต้องตั้งหลักให้อยู่เหมือนลูกศิษย์เชอร์ไปถึงสวัสดีแล้วก็เขาถามคำถามคุกคามแล้วเขารู้สึกเสียหลัก หายใจเข้าลึกออกยาวสามครั้งเขาได้สติกลับมาอ๋อจิตที่ยังไม่ฝึกเขาก็ประมาณนี้แหละพูดแล้วก็ไม่ได้คิดเห็นไหมการที่พูดไม่คิดนี่แสดงว่ามันไม่มีสติค่ะคุณคือไม่คิดว่าคำพูดเนี่ยไปทิ่มแทงคนข้างหน้ามันไม่มีสติถ้าเกิดเขาคิดก่อนที่เขาจะพูดให้มันตรงกับการสื่อสารว่าเป็นยังไงว่าเป็นห่วงอ่ะสบายดีไหมพูดให้มันตรงแล้วทุกอย่างมันจะมีความสุขนี่คือจุดหลักเลยทำไมเราจะเชื่อมโยงกันจำได้ไหมเชื่อบอกว่าทุกชีวิตคือมวลพลังงานกายทิพย์ของเราเวลามันออกไปข้างนอกมันจะผสมประสานกลมกลืนเหมือนน้ำในขันที่เทลงไปในมหาสมุทรมันจะเป็นผืนเดียวกันแล้วตัวเราก็จะแยกออกไปส่วนหนึ่งของมหาสมุทรในทุกๆที่เราคือองค์ประกอบของ พลังงานของจักรวาลค่ะ